ผมจะเอาหัวลากนะครับหัวลากฮีโน่ลากโลเบตแล้วก็ลาก เอารถขุดขึ้นนะผม วันนี้ผมจะลากประมาณ36 ตันเดี๋ยวเอาแค่336ขึ้นเลยนะตอนแรกว่าจะเอา วอลโว่480 480ไม่เจอครับติ๊กมาไม่ติดครับผม ไปดูได้เลยครับผม มันติ๊กมาไม่ได้อะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการ กดขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาวอลโว่เอาอันนี้ออกมาก่อนเลย ดิวโลโก้นะครับผมแล้วก็เอาบุกี้ ฮะอ๋อตัวนี้มันสามารถตั้งโปรแกรมได้นะคุณผู้ชมมันสามารถแบบ ให้บุ้งกีเข้าบุ้งกีออกอ่ะ มันสามารถตั้งโปรแกรมได้ว่าจะให้ออกเท่าไหร่ให้เข้าเท่าไหร่นะครับผม ตั้งได้นะครับ อย่างนี้ผมให้มันเข้าสุดเลยตามจริงมันต้องเข้าประมาณช่วงนี้เนาะ นี่ผมล่อสุดกระบอกเลย <laughs> ผมล่อสุดกระบอกก็จะเป็นแบบนี้เลยดูเหมือนรถพิการเลยใช่ไหมตามจริงมันต้องเข้าประมาณนี้คือเขาตั้งโปรแกรมไว้นั่นแหละตามจริงต้องเข้าประมาณนี้ เวลาออกมันก็จะ คือเวลาออกก็จะประมาณนี้ไม่ให้มันชนอะ นี่เขาจะตั้งไว้ประมาณนี้ ถ้ามันออกมันจะชนไง ไม่สามารถค้ำปิดได้นะครับ แต่มันสวยอ่ะ336อ่ะ มันสวยมากนะครับ แล้วก็อันต่อไปผมจะใช้เป็นโลเบตนี้ละกันนะครับคุณผู้ชม มันเปลี่ยนสีได้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะวันนี้เอาสีใหม่หน่อยละกัน ก็ขออนุญาตเอาสีใหม่เลยละกัน สีเขียวเลยละกันสีเขียวเลยละกัน สีเขียวแบบเขียวด้านๆไหม เอาเขียว ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับผม ตัวรับน้ำหนัก นี่เลย แล้วก็หัวลากเป็นหัวลากฮีโน่นะครับอุ้ยฮีโน่ ฮีโน่จัดไปเลยพี่ เอาละวันเดย์อันนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักแทนเอาหัวลากรับน้ำหนักสามารถถามว่าเอามาต่อเลยได้ไหมต่อได้เลยนะครับต่อเอาหัวลากมาต่อโดยตรงได้ แต่ว่าหัวลากจะรับน้ำหนักโดยตรงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว รับน้ำหนักแทนเรานะครับก็จะเอาหัวลากแค่ดันอย่างเดียวก็พอ หัวลากไว้ดันอย่างเดียวก็พอ เด้วันนี้จะลองลาก36ตันดูว่าจะไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม เอา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลย เฮ้ยพี่มายกให้ผมหน่อยไหมพี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะคุณผู้ชม เรามีเครื่องยกพอดีว่ะ เป็นคล้ายๆคูโบต้านะครับ ไม่ใช่โฟล์คลิฟต์นะครับ พวกคล้ายๆกับโฟล์คลิฟต์นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะยกให้นะเพราะว่ามัน ต้องยกขึ้นอ่ะ โอ้ชิวเลยว่ะ ไหวชิวไหวชิวไหวชิว อ๋อนี่ไง เจนพี่เจนเดี๋ยวให้ผมต่อลงก่อนนะพี่นะ ให้ผมวางลงก่อนนะพี่นะ คล้ายๆรถไถคูโบต้าเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ เรียบร้อยครับตัวรับน้ำหนักต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ ถอยครับถอยถอยใส่เลยครับใส่เลย เดี๋ยวเจน มันอาจจะติดดูมันมืดนิดนึงนะสำหรับแบบนี้นะครับ ความเป็นจริงมันไม่มืดขนาดนี้นะ อันนี้มันมืดตึ๊บมืดเต๋อครับผม มืดเต๋อเลยมืดเต๋อเลยมืดเต๋อเลย จะต่อไม่ได้ว่ะมันต้องต่อตรงหัวดิ โอเคต่อเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นนะครับโอ้ดูขัดกันนิดนึง ยังไม่ลงล็อกยังไม่ลงล็อก ปึ๊บโอ้โหดีดดุ้งเลยว่ะ แล้วก็เราจะเอารถขึ้นนะครับผม มาครับผมเนี่ย เราจะเอารถขุดขึ้นนะครับรถเอาตามจริงมันคือสามารถขึ้นได้สองทางนะครับ ขึ้นได้สองทางแต่ว่า เราจะขึ้นทางไหนก็ได้แหละ นะครับผม แต่ว่า เราขึ้นให้ถูกทางเราขึ้นทางที่มันถูกต้องเถอะนะครับผม แค่336นี่ก็ยังสไลด์อยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นรถที่ดีนะแต่ว่ามันยังสไลด์อยู่เลยอ่ะ มันเยอะเกินไปแล้วผมว่ามองว่ามันงอเยอะเกินไปนะ ต้องประมาณช่วงนี้กำลังพอดี336 Next Gen นะครับผม36 ตันนะครับ ถอดบุ้งกี่ได้นะถอดเปลี่ยนได้สบายเลย เด้ ปึ๊บ โอเคครับวางครับวาง336นะครับ เอาตัวกระดูกหมาเนี่ยวางลงไปเลย ปึ๊บ ใหญ่บักเอฟเลยนะครับผู้ชม ดับเครื่องไปก่อนดับเครื่องไปก่อน ใหญ่มากๆนะบอกได้เลย336นะ ถ้ารถจริงโอ้โหฟันแบบแหลมปิดเลยคุณผู้ชม ฟันแหลมปิดอะ ทำไมเขาไม่เรียกเล็บก็ไม่รู้เขาเรียกฟันกันนะ ฟันบุ้งกี เขาเรียกว่าอย่างนั้นอะตามจริงมันคือเล็บนะครับเพราะว่าบุ้งกีนั่นคือมือนะครับ ไม่ตรงเหรอ ไม่ตรงใช่ไหม ได้ปะ ทำไมไม่ได้วะ โอ้ยต้องแบบต้องตรงล็อกจริงๆอ่ะ โอ้ต้องตรงล็อกแบบตรงล็อกเลยอ่ะยกขึ้นดิพี่ ยกยังไงอะพี่เอ้ย ยกไงวะคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงนี่อ๋อยกแล้วยกแล้ว ยกแล้วใช่ไหม อ๋อลอยลอยถือว่าลอยเยอะอยู่นะครับ โอ้และนี่ก็คือ การลากรถขุด บูมเบ้ยไม่ใช่รถขุด36 ตัน ยูฮู มาเลยครับผมมาดูกันว่า ของเราจะลากไหวหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไหวนะครับ โอ้ชิวๆครับชิวๆดูคอนเสิร์ตมา โอ้มันไม่สวยเลยว่ะเพื่อนคนไม่สวยเลยวะเนาะ สวยเปล่าวะ ถ้าไม่สวยก็ต้องเอาออกนะครับ เฮ้ยเจนพี่ ผมมองว่าไม่สวยว่ะ มันดูแปลกๆว่ะ จับจับจับ ถูกก้องเจ้ายังฆ่าอีกคนเฮ้ยผมฟังจนผมจำได้ผมเล่นรถคันนี้บ่อยจนผมจำได้อะ ค่อยๆมาครับค่อยๆมา มาเลยครับมาเลย เฮ้ยทำไมมันรถมันเบียดมาอย่างนั้นพัวเอ้ย เฮ้ยอ้อมขวาผมไม่อ้อมอ่ะผมลัดมาทางนี้เลย โอ้ติดปะเนี่ยโอ้แม่งติดว่ะโอ้โหตรงนั้นแม่งยังติดแต่ตรงรั้ว โอ้ตรงรั้วแม่งยังติดว่ะ เออล้อเป็นไรอะ ล้อเป็นไรวะน่ะ โอ้ ล้อมันติดเอ้ยถ้ามันติดขนาดนี้เราจะไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> ผู้ชม โอ้ยนี่แค่ออกเริ่มต้นเองนะเนี่ย โอ้แล้วรถขุดเอ้ารถทำไมยกไม่ไปล่ะ รถขุดก็เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้แม่งล็อกก็ไม่อยู่ โอ้โหมันติดแล้วมันดึงไม่มาเลยคุณผู้ชม รถขุดแม่งสไลด์ลงเฉยละ รถขุดไม่ค่อยดีนะอุ้ยมันเลี้ยวไปทางนู้น โอ้รถติด AI หัวขวดอีกโอ้พระเจ้าเอ้ย ไอ้รั้วนี้มันก็ติดอีกโอ้ย โอ้พระเจ้าเอ้ย ติดเอโอยหัวใครอีกเนี่ย ไปดิเอหัวควายเฮ้ยเออวดหัวใคร ไอหัวขวดนะผม หัวมันเป็นขวดนะ ไปให้มันไปก่อนไป เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปครับไป ไปครับไป เอาทำไมรถขุดมันโค้งไปโค้งมาอย่างนั้นวะน่ะ สวัสดีครับโอ้ดูมีรอยสเปรย์ด้วยนะคุณผู้ชม ไข่มันแบบบึน เขียนไปวะข้างบนเป็นรางรถไฟนะเป็นทางอุโมงค์ลอดทางรถไฟนะเหมือนรถไฟทางคู่นะครับ เด้เป็นไง อารมณ์เหมือนรถไฟทางคู่เลยนะครับเด้โอ้โห สวยงามจัดข้างบนนี่เป็นรางรถไฟนะครับ นี่อยู่ใต้อุโมงค์ครับผม อยู่ใต้อุโมงค์ครับอยู่ใต้อุโมงค์อารมณ์เหมือนรถไฟทางคู่นะครับข้างบนเป็น ทางรถไฟนะครับน่าจะลอดได้อยู่มั้งใช่ไหม น่าจะได้แหละ ผมชอบมากนะครับหางตัวนี้มากผมชอบมากเลย เนี่ยครับโอ้รอดได้นะครับโอ้โหข้างบนเป็นรางรถไฟนะดูดิเป็นเหล็กเลยนะครับ เฮ้ยตามจริงมันวางเป็นทางคู่ได้เลยนะเนี่ยใช่ไหม มันเป็นทางคู่ด้วยว่ะข้างบน เวลาก่อสร้างทางคู่เขาก็ก่อสร้างได้เลยนะไม่ต้องแบบว่ามาสร้างสะพานเพิ่ม ก็วางรางไปได้เลยเนาะ ดีว่ะ ก่อสร้างเผื่ออนาคตด้วยโอ้โหดูใครมันมาฉีดสเปรย์เล่นวะเนี่ยฮะ มันบึนจังวะ ไอ้มึนชิบหายเลยเว้ย ก็ถือว่าดีนะครับผมนี่ก็สามารถลากได้ไหวเนาะ ไหวชิวผมไหวชิวเดี๋ยวไหวชิวเลยไหวชิวเลยไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ เฮ้ยใจเย็นๆ ไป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  รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นผู้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลง กับฟ้าที่บ้านคือตัวเรานะ โอ้โห ปืนอืดอืดขึ้นเนินไหวไหมเอา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เหมือนล้อจะยก เหมือนล้อจะยกคุณโยมเหมือนล้อจะยกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนล้อจะยกยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เหมือนล้อจะยกเลยครับผม ศิลปินเดียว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  ศิลปินเดียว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  ต้องยิงสายไปเลย เป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยรถวิ่งอย่างช้าเลยว่ะ แล้วประเด็นคือใช้พลังงานตลอดเวลา เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานนะครับผม เมื่อกี้ทางรอดใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟ โอ้เจนพี่เจนเจน AI มาพอดีเลย โอ้มาอย่างเร็วเลยว่ะ โอ้โหโอ้โหคอมเลนจัด เจนพี่เจน มันจะเจ็บแบบเรา โอ้ยเห็นมันไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้โทษพี่โทษโทษโทษอันนี้เป็นข้ามคลองนะผม เอาอะไรเนี่ยผมจะไม่ได้ชนอะไรเลยเนี่ย เอาขยับได้ไหมเอา ผมยังไม่ได้ชนอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันต้องใช้แรงมหาศาลนะมันถึงจะมาได้นะครับ โอ้แม่งติดซ้ายติดขวาติดนั่นติดนี่ติดไหน โอ้ติดอยู่ตรงนั้นแหละ เอาแล้วไอ้รถเป็นอะไรอีกเนี่ย โอ้ยเราจะล้ำออกมาทำไม โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ยกผมไม่สามารถยกรถขุดได้คุณผู้ชมตอนนี้ ฮะ ไม่สามารถผมไม่สามารถยก336ในเจนได้ในตอนนี้ โอ้พระเจ้าเอ้ยไปอย่างนี้เลยไป ผมไม่สามารถยกรถขุดได้ ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองผมเอาเบลออกแล้ว อ๋อเบลออกถึงจะยกได้ว่ะ เบลออกแล้วยกได้ โอ้แล้วผมติดแล้วว่ะผมเดินไปไม่ได้เลย โอ้ยมันลำบากจังวะ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อยวาย ฮึบ ไปครับโอ้36 ตันไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมโอ้โห เบี้ยวชิบหายไปวอดเลยปะโถเอ้ยเอาไปเถอะ แม่งยังเบี้ยวเลยปะโถเอ้ยไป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 เวลาก็หมด เสียเวลากับรถนี่แหละช่างมันไปเถอะ เดี๋ยวขึ้นสะพานนะครับเฮ้ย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  เฮ้ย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  เลี้ยวครับเลี้ยว เลี้ยวครับเลี้ยวแป๊บ เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย เฮ้ย เลี้ยวไป ไอ้มาอีกแล้ว โอ้แล้วมันจะไปยังไงเนี่ย ว้าย มาจากเยอะเลย มาเยอะนักใช่ไหม มาเยอะนักใช่ไหม ยกข้ามพัวยกข้ามไปเลยมาเยอะนักใช่ไหม ไป มาเยอะนักใช่ไหม ลงยังลงยังนั่นแหละ ไปมาอย่างเยอะเลยพระเจ้าเอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย คือแบบ เราไม่ค่อยอิสระเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับผู้ชม เป็นเนินเขาทำเนินดินขึ้นแบบว่าให้สำหรับข้ามทางรถไฟเลยอ่ะ เขาไม่ได้สร้างสะพานนะเขาทั้งข้ามทำสะพาน ทำเป็นสะพานแล้วก็ ทำเป็นแบบว่า ทำเป็นสะพานแล้วก็ทำเป็น อะไรวะ ทำเป็นสะพานแล้วก็ทำเป็นกองดินอ่ะตรงนู้นก็ทั้งข้ามทางรถยนต์นะครับ นู้นเขายกข้ามทางรถยนต์ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสรุปก็คือลากไหวนะครับแต่ว่าอืด บอกได้คำเดียวว่าอืดนะครับผมสำหรับ336 Next Gen นะครับสำหรับหัวลากฮีโน่นะครับผมสวัสดีครับ